วันนี้มาดูเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะ อันนี้ทบทวนของคราวที่แล้วให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าแบบฝึกหัดเลย เพราะว่าเราสอนไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะครูจะข้ามไปเลย ใครยังจำไม่ได้หรือยังไงก็ไปดูคลิปเก่า นี้มาดู การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม เรียนเห็นชัดไหมเอ่ย ดูนะ เซลล์ไฟฟ้าก็คือเซลล์ คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือแหล่งกระจาย แหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วหลายคนก็ยังตอบไม่ถูกเนาะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมมันคืออะไรก็คือการนำเซลล์ ไฟฟ้าหลายๆเซลล์ เซลล์ไฟฟ้าให้นึกถึงถ่านไฟฉายหลายๆก้อนหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกัน ทำให้กระแสไฟฟ้ามันเดินทางไปในทิศทางเดียวเรียงต่อกันนะไม่เรียงคร่อมกันไปคร่อมกันมานะคะ โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้า ก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบเนาะ เราก็ให้ขั้วบวก ของก้อนอีกถ่านไอเซลล์ไฟฟ้าก้อนหนึ่งเนี่ยมันตรงกับขั้วติดกับขั้วลบของอีกก้อนหนึ่งนั่นเองดูตามตัวอย่างเห็นไหมคะ ก้อนหนึ่งจะมีบวกกับลบเห็นปะแล้วสีดำเนี่ยจะเป็นบวกสีเหลืองก็จะเป็นลบเห็นไหมบวกกับลบจะอยู่ติดกันแบบนี้เหมือนเราใส่ถ่านรีโมทถ่านไฟฉายต่างๆนะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ย ที่ใช้หลายเซลล์จะทำให้พลังงานไฟฟ้าในวงจรมันเพิ่มมากขึ้นเช่นเวลาเราทำให้ถ้าเราใช้ก้อนเดียวไฟสว่างไหมสว่างแต่ก็จะสว่างน้อยหน่อย นะคะตามนี้เลย เห็นไหม สว่างเล็กน้อยเห็นไหมมันจะมีเซลล์ไฟฟ้า1เซลล์ก็เท่ากับ 1.5 โวลต์แต่ถ้าครูใช้ ถ่าน2ก้อนจาก 1.5 โวลต์ก็กลายเป็น3โวลต์เห็นไหมคะ แล้วก็ทำให้ความสว่างเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้พูดซ้ำจากคราวที่แล้วนะคะทบทวน ทีนี้ถ้าครูใช้3ก้อนมันก็กลายเป็น 4.5 โวลต์ความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเอง ทีนี้ถ้าครูใช้6ก้อน โทษที4ก้อนมันก็จะกลายเป็น6โวลต์ความสว่างก็จะมากที่สุดถามว่าความมันสว่างไหมใช้ก้อนเดียวกับ6ก้อนต่างกันยังไงสว่างไหมสว่างแต่ความสว่างจะแตกต่างกันตามจำนวนพลังงาน ตามจำนวนของไอ้เจ้าเซลล์ไฟฟ้าเนี่ย นั่นเอง ต่อไปเซลล์ไฟฟ้าที่พบได้ทั่วไปมีหลายแบบอันนี้ก็เรียนไปแล้วนะคะเช่นเซลล์ไฟฟ้าแบบกระดุมก็คือถ่านนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นแบบกระดุมนะคะ แล้วก็ อันนี้ตัวอย่างเป็นเม็ดแบบนี้แต่อันนี้เขาขยายมาให้ดูเนาะมันอยู่ในนาฬิกาของเรา ต่อไปเซลล์ไฟฟ้าแบบก้อน มักใช้ในรีโมทคอนโทรลต่างๆวิทยุถ่านไฟฉาย นะตามแบบนี้เลยเนี่ยลักษณะเป็นก้อนแบบนี้ ซึ่งแบบฝึกหัดหน้าที่ หน้าที่50หลายคนตอบผิด ที่พูดถึง สถานการณ์การใส่ถ่านไฟฉายทั้งสองแบบเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบเดียวกันไหมคำตอบก็คือต้องบอกว่าแบบเดียวกันนะคะเป็นการต่อแบบอนุกรมนั่นเอง หลายคนบอกคนละแบบคนละแบบหมดเลยเนาะไม่ใช่หมายไอ้คำว่าคนละแบบเนี่ยไม่ใช่หมายถึงถ่านไฟฉาย นาฬิกา หรือถ่านไฟฉายรีโมทมันหน้าตาคนละแบบกันไม่เกี่ยวนะคะมันทำมาให้มันเป็นรูปลักษณ์แบบว่าให้เหมาะสมกับของใช้อะเนาะนาฬิกาจะมาใส่ถ่านแบบนี้ได้ไหมยาวๆมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะเขาก็เลยทำเป็นกระดุมแบบนี้เล็กๆแต่การต่อวงจรมันก็คือเหมือนกันคือต่อ แบบเรียงกันไปนั่นเอง ต่อไป ในเซลล์ไฟฟ้าทุกแบบเนี่ยจะมีขั้วไฟฟ้าอยู่2ขั้วคือขั้วบวกกับขั้วลบนี่นะคะตามภาพเลย เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรไฟฟ้าจากแหล่งไฟฟ้าแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ก็คือเจ้าเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยแหละจะเคลื่อนที่จากขั้วบวกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟตัวนี้คืออุปกรณ์ไฟฟ้า ผ่านกลับเข้ามาสู่ ขั้วลบในทิศทางเดียวคือเห็นไหมเนี่ยตามสายไฟเลยเห็นไหมคะ ไปจากบวกนะ แล้วก็ผ่านหลอดไฟกลับเข้ามาสู่ ถ่านไฟฉายทางขั้วลบในทิศทางเดียว นี่คือการเดินทางของ เซลล์ไฟฟ้า สองขั้ว การเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้านั่นเอง ต่อไป ถ่านไฟฉาย1ก้อนก็เท่ากับ1เซลล์ ถ่านไฟฉายหลายๆเซลล์ที่ต่อเข้ากันเรียกว่าแบตเตอรี่ซึ่งมีหลายชนิดแบตเตอรี่กล้องถ่ายภาพแบตเตอรี่รถยนต์เคยเห็นไหมแล้วก็แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะคะนี่ตัวอย่าง เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ต้องใช้เซลล์ไฟฟ้าต่อเข้าด้วยกันจึงจะทำงานเช่นไฟฉาย รถของเล่น ก็ต้องใช้ถ่านเหมือนกันเราเรียกกันว่าถ่านแต่จริงๆแล้วมันคือเซลล์ไฟฟ้านะคะ รีโมทปรับอากาศหรือรีโมทแอร์รีโมทอะไรต่างๆนานาก็ต้องใช้ถ่านหรือเซลล์ไฟฟ้าเหมือนกัน มันถึงจะทำงานเนาะ วิทยุ นาฬิกาปลุก นาฬิกาแขวนพวกนี้ก็ต้องใช้ถ่านใช้เซลล์ไฟฟ้า การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนักเรียนดูนะ คือการต่อหลอดไฟฟ้า แบบเรียงต่อกันโดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าหลอดใด คือถ้ามี2ดวงเนี่ย ถ้าเอาอันไหนอันใดอันหนึ่งออก มันก็จะทำให้ดับทั้งวงจรเลยนั่นเองนะคะ ประโยชน์ของการต่อแบบนี้คือจะทำให้ไม่ยุ่งยากซับซ้อน สามารถเปิดหลอดไฟฟ้าทุกๆดวงพร้อมกันได้เลย กดสวิตช์ทีเดียวติดทั้งบ้านอะไรแบบนี้ แต่ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียมันก็จะพังไป มันก็จะดับไปหมดเลยทุกดอกทุกหลอด ทีนี้การต่อหลอดไฟฟ้าต่อวงจรหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยก็ใช้ การต่อหลอดไฟฟ้าให้มันสว่างพร้อมกัน เช่นโคมไฟหรือไฟประดับเล็กๆบนต้นคริสต์มาสหรือไฟที่ศาลตามบ้านนักเรียนเห็นไหมคะ ตอนกลางคืนเขาก็บางบ้านอาจจะมีไฟที่ศาลพระภูมิด้วยหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบขนานเนี่ย แบบขนานยังไม่พูดถึงละกัน วันนี้เราเอาแบบอนุกรมก่อน โอเค การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เขาบอกจุดประสงค์ว่าให้ออกแบบการทดลอง เพื่ออธิบายวิธีการและผลของต่อการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม นักเรียนก็ดู ตามเลย หน้า58 อุปกรณ์ที่ใช้เราไม่ต้องทำตามเขาก็ได้ใครอยากทำก็ไป search ดูใน Google เนาะว่าเขาทำแบบไหน ใช้ถ่านไฟฉาย4ก้อน สวิตช์1อัน กระบะใส่ถ่านไฟฉาย4อัน หลอดไฟฟ้าพร้อมฐาน1ชุด สายไฟฟ้าพร้อมหัวหนีบปากจระเข้2เส้น เขาให้ทำเป็นกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มแล้วร่วมกันออกแบบวิธีการทดลองในการ ต่อถ่านไฟฉาย แต่เดี๋ยวเราทำพร้อมครูเลยนะคะ ให้เสร็จไปเลย ให้มีลักษณะการต่อแบบเรียงกันมา3ลักษณะ ก็คือการต่อแบบอนุกรมนั่นเอง การต่อแบบอนุกรมคือการต่อเรียงกันนะคะ เพื่อทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง แต่เราจะเรียงยังไงก็ได้ ให้ออกแบบมา3อย่าง 3แบบ โดยใช้อุปกรณ์ ได้แก่หลอดไฟฟ้าพร้อมฐาน ถ่านไฟฉาย สายไฟฟ้าพร้อมหัวหนีบปากจระเข้ กระบะใส่ถ่านไฟฉาย และสวิตช์ แล้วก็วาดภาพลักษณะการต่อถ่านไฟฉายที่ออกแบบไว้ ช่วยกันคาดคะเน การต่อถ่านไฟฉายลักษณะที่ออกแบบไว้ เมื่อนำมาต่อกับวงจรไฟฟ้าสามารถทำให้หลอดไฟฟ้าเนี่ยมันสว่างได้หรือไม่ แล้วก็บันทึกผล ข้อ4ทดลองต่อถ่านไฟฉายเข้ากับวงจรไฟฟ้าตามที่ออกแบบไว้เพื่อตรวจสอบการคาดคะเนและบันทึกผล ครูจะยังไม่เปิดเฉลยนะคะ นักเรียนดูในหนังสือของเราก่อนนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่า บอกว่าการต่อถ่านไฟฉายแบบเรียงต่อกันแบบใดเมื่อนำมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วสามารถทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้ อันนี้มันก็มาจากตรงนี้ที่เขาบอกว่าให้ลองทำ3ลักษณะ เอาถ่านไฟฉายมาเรียงต่อกัน3ลักษณะ ดูว่ามันจะทำให้ไฟฟ้าสว่าง นั่นเอง สว่างได้ยังไง การระบุปัญหาก็คือการตั้งปัญหาก่อน เราเรียนไปแล้วในบทแรกของวิทยาศาสตร์ว่า ไอหลักการทางวิทยาศาสตร์ต้องมีการระบุปัญหาก่อน ปัญหาที่เราตั้งขึ้นมา สมมติฐานคือการคาดคะเนคำตอบ ทีนี้เราจะตอบว่ายังไงล่ะกับไอ้คำถามที่เขาถามว่าการต่อถ่านไฟฉายแบบใด แบบเรียงต่อกันแบบไหนเนี่ย เมื่อนำมาต่อกันเข้ากับวงจรแล้วทำให้ไฟมันสว่าง แบบไหนคะนักเรียน แบบไหนจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เรียนไป มันมีอยู่2ขั้ว เราต้องต่อให้อะไรขั้วอะไรกับขั้วอะไรมันอยู่ติดกันคะนักเรียน ขั้วอะไรลูก ต้องต่อให้ขั้วอะไรกับขั้วอะไรมันอยู่ติดกัน
บวกกับลบ
ขั้วบวกขั้วลบ
ขั้วบวกขั้วลบติดกันนักเรียน มองเห็นเฉลยไหมลอกไปได้เลยเนี่ย การต่อถ่านไฟฉายโดยใช้ขั้วบวกต่อกับขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้า เนี่ยลอกตามเลยนะ เมื่อนำมาต่อเข้ากับวงจร อ่านไม่ออกเดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง เมื่อนำมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้ ก็คือไฟฉายมีถ่านอยู่ต้องต่อให้ลบกับบวกชนกันนะ ไม่ใช่ต่อไปมั่วซั่วเนาะ ตามนี้
แบบครู
วาดภาพลักษณะการต่อถ่านไฟฉายแบบเรียงกัน 2ก้อนเนี่ยเรียงแบบไหนได้บ้างนักเรียน ขั้วอะไรติดกันได้บ้าง ขั้วอะไรติดกันได้บ้างอ้อน
บวกกับลบค่ะ
บวกลบติดกันได้แล้ว1แบบ เอาแบบที่2อะ F ยังไม่ต้องคำนึงถึงนะว่าไฟจะติดหรือไม่ ลองเรียงดู บวกกับลบ
บวกกับบวก
บวกกับบวกแล้วอะไรอีก อย่างสุดท้าย
ลบกับลบ
ลบกับลบนั่นเอง ใครไม่ทันดูเฉลยนะคะ ตามนี้ต่อไปตารางบันทึกการทำกิจกรรม ดูจากถ่านไฟฉายของเรานะคะ ตารางก็บอกว่ากิจกรรม ตารางช่องแรกบอกกิจกรรม ช่องที่2บอกการคาดคะเน ข้อที่3บอกผลการทำกิจกรรม แบบที่1เนี่ย แบบที่1เนี่ย อันเนี้ย ไอ้ลบบวกชนกับลบเนี่ย แบบที่1เนี่ย นักเรียนก็เขียนว่าขั้วบวกต่อกับขั้วลบ ในตารางนะ ครูยังไม่เลื่อนให้ดูนะคะ ก่อนอื่น แบบที่1ก็คือเราดูภาพแล้วเราเขียนไปเลยว่าขั้วบวกติดกับขั้วต่อกับขั้วลบแบบที่2เป็นยังไงขั้วอะไรติดกัน ขั้วบวกต่อกับขั้ว บวกแบบที่ 3คือขั้ว
บวก
แบบที่3คือ
ลบกับลบ
ลบกับลบทีนี้เรามาคาดคะเนคำตอบกันสิ ถ้าลบบวกกับลบติดกันการคาดคะเนคือหลอดไฟจะสว่างไหมคะนักเรียน ตามที่เราเรียน
สว่าง
เราก็จะเขียนการคาดคะเนว่าหลอดไฟสว่าง ผลการทำกิจกรรมก็เหมือนเดิมคือหลอดไฟก็สว่างคาดคะเนคือคาดคะเนจาก ดูเฉยๆยังไม่ได้ทำก็คือหลอดไฟสว่างแน่นอน ถึงเอาไปทำและไปทำลองต่อวงจรจริงๆมันก็สว่างเหมือนเดิมก็เขียนว่าหลอดไฟฟ้าสว่างทั้งสองช่องเลยทั้งผลการทำกิจกรรมแล้วก็การคาดคะเนส่วนไอ้สองแบบหลังเนี่ยเป็นไงคะนักเรียนการคาดคะเนคือหลอดไฟเป็นไง
ไม่สว่างค่ะ
ไม่สว่างทั้งสองอันเลยก็จะเป็นตามลักษณะนี้นั่นเองนักเรียนทำไปได้เลยนะคะสรุปผลการทำกิจกรรมก็คือง่ายๆเลยเมื่อนำถ่านไฟฉายมาเรียงต่อกันโดยให้เซลล์อะไรคะ โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้า1ต่อกับขั้ว อะไรบวกต้องต่อกับขั้วอะไร
ลบครับ
ลบนะของเซลล์อีกอันหนึ่งมันก็จะทำให้หลอดไฟสว่างนั่นเอง สรุปได้ตามนี้นักเรียนลอกตามเลยเมื่อนำถ่านไฟฉายมาเรียงต่อกันโดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้า1ต่อกับขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าไอ้คำว่าเซลล์ไฟฟ้าก็หมายถึงถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งกับถ่านไฟฉายอีกก้อนหนึ่งต้องเอาลบกับบวกมาชนกันนะ เรียงต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วนำไปต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้แต่ถ้าเรานำถ่านไฟฉายมาเรียงต่อกันโดยให้บวกต่อกับบวกหรือลบต่อกับลบเนี่ย มันจะทำให้ไฟไม่สว่างนั่นเองอันนี้คือการสรุปนะคะ